วันนี้ มาพบกับเดี่ยวอินเลิฟ บ้านอินเลิฟเราจะพามาดูบ้านสไตล์นอร์ดิกแบบอินเลิฟนะครับ วันนี้พร้อมมาก พร้อมจริงๆวันนี้เราจะมาดูงาน ก่อฉาบนะครับ เตรียมที่จะฉาบว่ามีอะไร ตามผมเข้ามาเลยนะครับ ดูรูปภายนอก เข้ามาดูภายในบ้าน จะเป็น งานฝ้าเราออกแบบมา ให้สูงโปร่งอยู่สบาย มาดูงาน จับเสียม ก่อนที่จะฉาบนะครับ เราจะตีตะแกรง โครงไก่เข้าไปก่อน แล้วมีจับเสียม เพื่อเตรียมการฉาบ อันนี้พร้อมมาก พร้อมลบ หลังคา ฝ้าสูง ดีไซน์เหล็ก เป็นเหมือนก้างปลา แค่โครงหลังคาก็ดูสวยงามแล้ว เราก็จะเตรียมโม่ฉาบปูนไว้ น้ำไฟ วงกบ ประตู อันนี้พามาดูห้องนอน ใหญ่ที่จัดเตรียมไว้แล้วนะครับ เพื่อจะ เตรียมฉาบ อย่างเงี้ย เรา จับเสียม ไว้ แล้วก็ตีตะแกรง เพื่อรอฉาบ การฉาบนี้ อยู่ประมาณเซนถึง2 เซนนะครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆวันนี้พร้อมจริงๆครับพร้อมที่จะฉาบ พร้อมที่จะฉาบ บ้านสวยอยู่แล้วครับ สู้